ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแฮชแท็กนั้นมันคืออะไรนะครับ
สิบหก
แต่ก็มาแล้วนะครับ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าจุดหนึ่ง
เฮ้ยมีอ่าแถมให้ก็ได้
เก้าจุดสอง สิบเก้าจุดสาม สิบเก้าจุดสี่ฮะ สิบเก้าจุดห้า
เดี๋ยวหาฟิลฟิลเตอร์ที่ใช่กัน
เก้าจุดหก สิบเก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเก้าได้ยังฮะ อันนี้เหรอโอเคยี่สิบครบแล้ว
นั่นแหละครับ คือผม ผมผมก็มาแล้วนะครับ ครับผม
ยี่สิบวิพอครบแล้ว
มัน มีอะไรเกี่ยวกับอะไร อะไรแก้บนสักอย่างผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ถ้างั้นก็ ฝันดีครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอ้ยบอลปิดยังไงวะ กดปิด
มันต้องซื้อ
อ๋อ